สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลี่แล้วก็ She Home Cooking and More อีกครั้งนะคะ วันนี้น้องจอยมาร่วมถ่ายรายการกับเราไม่ได้นะคะ For those of you who watching the clips from Hong Kong and where else that prefer Cantonese, I'm sorry Joy cannot join us today, but if you like to know about this recipe, of which is a summer menu of which the Thai would kind of prefer to have during the summertime, this ขนมจีนซาวน้ำ please inbox and I will give you the recipe. สำหรับวันนี้นะคะเมนูที่จะทำให้ดูก็คือขนมจีนซาวน้ำนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมกันสำหรับคนไทยภาคกลางนะคะ ในฤดูร้อนจริงๆแล้วเนี่ยเมนูนี้เนี่ยที่ทานมาตั้งแต่เด็กกับคุณย่าคุณย่าทำให้ทานนะคะแล้วก็ไม่ได้ทานนานแล้ว ช่วงนี้ก็เลยคิดว่าเราอยู่บ้านกันก็ทำทานกันเองนะคะแล้วลี่ก็เชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านน่าจะอยู่บ้านนะคะ ช่วยกันนะคะ รักษาตัวเองดูแลตัวเอง เพราะไปข้างนอกเนี่ยตอนนี้ไม่รู้จริงๆค่ะว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบที่จะใช้นะคะสำหรับขนมจีนซาวน้ำแล้วก็วิธีการทำกันค่ะไปค่ะเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาดูว่าวัตถุดิบของขนมจีนซาวน้ำที่เรานิยมทานกันตอนหน้าร้อนของคนไทยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือสับปะรด สับปะรดเนี่ยเลือกให้เปรี้ยวๆนิดหน่อยลี่ก็เลือกไม่เป็นละค่ะให้แม่ค้าเขาเลือกให้นะคะมะม่วงเปรี้ยวซึ่งบางบ้านก็ไม่ใส่นะคะ ก็ได้ขิงอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซอยเขากันนะคะเนื้อปลากรายปลากรายขูดแล้วก็นวดมาแล้วจากตลาดไม่ต้องนวดเองนะคะ เสียเวลากุ้งแห้ง ซึ่งลี่แนะนำให้แช่น้ำก่อนสักพักหนึ่งเพื่อที่ว่าให้เขานิ่ม แล้วก็สมัยก่อนคุณย่าจะตำแต่ว่าลี่ขี้เกียจตำเพราะกลัวฝรั่งข้างล่างจะขึ้นมาสวัสดีก็ปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีวิธีการทำนะคะ ต้องไปคั่วในกระทะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วก็พริกขี้หนูซอยนะคะลี่ใช้พริกขี้หนูสวนเพราะชอบเผ็ดบางบ้านอาจจะใช้พริกขี้หนูแดงหรือพริกจินดาก็ได้กระเทียมนะคะ ก็จะซอยเหมือนกันกะทินะคะ ที่สำคัญเลือกกะทิที่ดี และก็น้ำปลานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการผสมตัวลูกชิ้นปลากรายนะคะ ซึ่งได้เรียนไปแล้วว่าอย่าซื้อมาทำเองรีบซื้อที่อตกนะคะ ซึ่งเขาผ่านการนวดมาเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนคลิปแรกๆ คือติดต่อพี่คิมได้นะคะที่อตกวิธีผสมเนี่ยปลากรายเขาจะมาแบบสดๆเพราะฉะนั้นลี่แนะนำให้ผสมแจงรอนของเรานะคะ เรียกแจงรอนด้วยกะทินะคะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำปลาดีนะคะ น้ำปลาเนี่ยจะเป็น ช่วยให้มีกลิ่นหอมนะคะแต่เราจะใช้เกลือด้วย เกลือนี้เพื่อให้เขามีความเค็มนะคะเพราะฉะนั้นแจงรอนของเราเนี่ยก็ จะมีนวลนวลนุ่มๆด้วยน้ำกะทิที่เราใส่เข้าไปนะคะแล้วก็มีรส ปลาแรมปลาแรมของน้ำปลากับเกลือนะคะน้ำปลาเนี่ยให้ความหอมจริงๆรีบแนะนำให้เลือกใช้น้ำปลาดีนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะคลุก เคล้าให้เขาเข้ากัน นะคะ เราจะคลุกเข้าไปสักพักนะคะก่อนที่เราจะไปนำเขาลงไป ต้มในกะทิของเรา เพราะอันนี้คือจะตัวเนื้อปลากรายที่เราจะได้เป็นแจงรอนที่ทานกับ ขนมจีน ตอนนี้ก็มาอยู่หน้าเตากันนะคะ ลี่จะใช้ความร้อนที่เกือบสุดนะคะเพราะว่าลี่จะไม่ลงน้ำมันเลยเราจะต้องทำการคั่ว เขาเรียกฮะ พี่กุ้งแห้งของเรา นะคะ อย่างที่ลี่เรียนไปเมื่อข้างต้นนะคะว่า คือพอเราเอากุ้งแห้งเนี่ยคือจริงๆอยู่ในตู้เย็นแล้วเนี่ยออกมาแช่น้ำแล้วก็ปั่นเขาเนี่ยค่ะ บางบ้านก็ใช้ได้เลยแต่ลี่มีความรู้สึกว่าลี่อยากให้กุ้งแห้งเขา เขาเรียกฮะได้ผ่านความร้อนนิดหน่อยนะคะเพื่ออย่างแรกเลยเขาก็จะหอมนะคะกรอบๆอันที่สองก็คือว่า มันก็ป้องกันการเขาเรียกท้องเสาะของพวกเราได้และหากใช้ไม่หมดนะคะ ก็ยังเก็บไว้ในตู้เย็นอีกคราวต่อไปมาใช้ได้เลยนะคะที่ครั้งต่อไปที่ใช้ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะกระทะเนี่ยอยากให้เป็นกระทะที่ไม่ติดอาหารเทฟลอนนะคะ รอให้เขาแห้งอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะเราทานแล้วเราก็สบายเขาเรียกฮะ สบายปากสบายใจนะคะว่าทุกอย่างเราทำเองจากในครัวบ้านเรานะคะเอาละค่ะเรียกว่าตอนนี้กุ้งแห้งของเราพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวลี่จะปิดไฟก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาทำแจงรอนของเรากันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เราจะมาทำ น้ำยากันนะคะหรือ นี่ค่ะน้ำยาซาวน้ำเราอย่างแรกคือเราต้อง ทำกะทิให้เดือดนะคะ กะทิลี่อยากให้ใช้กะทิเลือกกะทินิดนึงให้หอมหน่อยนะคะ โอเคพอก่อนแค่นี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพอรอกะทิเดือดหน่อยเนี่ยเราก็จะเอาตัว แจงรอนของเราใส่ลงไปแจงรอนของเราก็คือนี่แหละค่ะลูกชิ้นปลากายเมื่อกี้ที่เราผสมไว้นะคะ เดี๋ยวรอกะทิอย่าเผลอนะคะเผลอมีล้นหม้อแน่นอนนี่วิลลี่เปิดไปที่9ก่อนพอให้เขาจะเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวลี่จะลงมาที่8นะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะฟูตอนที่ลี่ อะไรฮะปลิ้นลูกชิ้นปลากายลง นะคะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะหม้ออันนี้ร้อนเร็วพอสมควรโอเค นี่ต้องเอามือรีบเปียกน้ำนิดนึง ถ้าเอามือเปียกน้ำหน่อยก็จะดีเพื่อที่ว่าอันนี้หมายว่าต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะที่ทำแต่ว่าเปียกน้ำหน่อยก็ดีปลากรายเขาจะไม่ติดมือเราอะนะคะ ในกะทิ ยังไม่อยากให้เติมอะไรก่อนนะคะเหตุผลเพราะว่าเมื่อกี้ตัวแจงรอนของเราเนี่ยเรามีน้ำปลามีเกลือแล้วก็มีกะทิอยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวความเค็มของแจงรอนอาจจะเข้าไปในกะทิแล้วอาจจะไม่ต้องเราอาจจะไม่ต้องเติมอะไรก็ได้นะคะรอสักแป๊บหนึ่งก่อน คืออย่างที่บอกค่ะถ้าจัด เค็มไปแล้วอะไรไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ยากแต่ว่าถ้าไม่พอรสจัดจ้านไม่พอเราเติมได้นะคะ นี่จะลดไฟลงเพราะกลัวเดี๋ยวไม่ทันเขา โอเค จะดูว่ายังไงสุกเนี่ยถ้าตัวแจงรอนเขาลอยขึ้นมาแล้วเนี่ยคือเขาสุกแล้วนะคะ ที่ชอบให้เป็นลูกเล็กๆไว้ เนี่ยที่เห็นลอยๆขึ้นมานี่คือเขาสุกแล้วนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะไปชิมเขากันโอเค ค่ะ โอเคละ เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะ เนี่ย กะทิหอมอร่อยมากนะคะความเค็มของแจงรอนออกมานิดหน่อย นะคะ ที่ว่าแทบไม่ต้องเติมแล้ว เอาละค่ะตอนนี้เรียกว่าแจงรอนเราพร้อมแล้วรีบกำลังจะปิดไฟนะคะเดี๋ยวไปจัดจานกันค่ะ